รอที่พญาใต้แล้วรถเราพอถึงสัตหีบแล้วให้เขามารับที่พัทยาใต้
เออสะดวกสะดวกมากข้อมูลสะดวก
มึงกำลังสร้างภาพเพราะอัดวิดีโอหรือว่ามึงสงสาร
ผมไอ้จริงๆไม่ได้สงสารหมายถึงว่าคิดไว้นะคิดไว้คนเพื่อนคนเดียวก็คืออย่างเนี่ยเรามีรถม่อนเรา อยากเราอยากเราเราอยากทำที่ Walk Rally นะครับ วันนี้วันแรกวันเริ่มเดินทางครับดูว่าเรามีอะไรกัน ตอนนี้กลุ่มสามมาถึงแล้วไปดูกลุ่มสามกันมา ดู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 กลุ่มสาม ดูการแต่งตัวด้วยครับ มี มีเลขสามอยู่ข้างอยู่บนหัวทุกคนนะครับ เด่นเด่นของวันนี้
พร้อมค่ะ
เออโอเคโอเค
แล้วขออีกทีหนึ่ง
อ่ะอีกทีอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อ่า ตอนนี้เวลาสิบโมงนะครับรถของพวกเราได้มาถึงที่นี่แล้ว เราไปดูการขนของของของเพื่อนๆนะครับ ที่ฝากเรามาเราจะเอาเอาเอาของของเพื่อนขึ้นมาด้วยเอาไปดูกันไปเลยปะ มามารถมาแล้ว อ่า วิชา เป็นยังไงบ้างครับที่ขนของเพื่อนเยอะขนาดนี้
ไม่เป็นไรครับ ไม่หนักเลย
ทำไมครับ
ผมผมชอบช่วยเหลือเพื่อนอยู่แล้วครับ
อ๋อชอบช่วยเหลือเพื่อนเป็นเป็นนิสัยอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองเวลาที่ช่วยเหลือเพื่อน
ใช่
อ๋อคือมี
มันเป็นทางของผม มันเป็นทางของผม
มีความรักในการช่วยเหลือเพื่อนตลอดเวลา
ใช่ใช่
อ๋อโอเคนี่ก็เป็นตัวอย่างคนดีของ กลุ่มเรานะครับ กลุ่มสี่ I am number four ครับ โอเคครับผมตอนนี้เวลา สิบ
ร้อนไหมอะ
นาฬิกาสิบนาทีนะครับ เราขนของของเพื่อนขึ้นรถหมดแล้วนะครับ
ยังมีชีวิตรอดใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่บนรถตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดหนองมนนะครับ เราเราจะมาดูบรรยากาศแถวแถวแถวข้างหลังนะครับ เพราะเราเราเราคือ I am number four นะครับ เราเรารักสระโอนะครับ เราเราจะเริ่มที่คุณอิ๋วก่อนนะครับ อิ๋วครับ ตอนนี้เราจะไปที่ไหนครับ
บังกะโลค่ะ
อ๋อไปที่บังกะโลนะครับ คุณหญิงครับ เที่ยงนี้เราจะกินอะไรดีครับ
กินโอโจ้ค่ะ
กินโอโจนะครับ ส่วนตัวใหม่ของหวานเราจะกินอะไรดีครับ
รอดช่องสิงคโปร์
โอ้เราช้าไปหน่อยนะครับอาจจะนิดนึงสำหรับสำหรับวานะครับ เมื่อวานไปเที่ยวที่ไหนมาครับ
คาสิโน
อ๋อ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ส่วนคืนนี้ I am number four จะเล่นไฮโลกันนะครับ ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ เรา ถึงที่เมืองจำลองนะครับ เป็นมินิสยามของที่พัทยานะครับ เราเรามีกิจกรรมที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่าง ที่มินิสยามนะครับ จะเป็นอย่างไรกิจกรรมของเราน่าสนใจเพียงใด ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่นะครับ จากที่เราวางแผนไว้ว่าเมืองจำลองจะบัตรหกสิบบาทนะครับ แต่ว่าขึ้นสูงเป็นร้อยยี่นะครับ ก็คืองบของเราไม่เพียงพอแน่นอนตอนนี้ กลุ่มของพวกเรากำลังวางแผนอยู่ว่าจะจะจะแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างไรนะครับ คือ ต้องต้องดูว่าจะจะแก้กันอย่างไร เป็นเป็นอุปสรรคที่ที่สำคัญเลยครับเพราะว่าแผนส่วนใหญ่เราอยู่ในในในเมืองจำลองหมดเลย อาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหญ่เลยไปที่ที่ที่ไม่เสียเงินเยอะขนาดนี้นี้สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ เราเราเปลี่ยนแผนครั้งยิ่งใหญ่เลยจากแผนที่เราทำไว้ที่เมืองจำลองนะครับตั้งจาก งบประมาณที่ที่ที่มีจำกัดของเราเราตอนนี้เราจะเปลี่ยนไปที่ Royal Garden หรือว่า Royal Garden พัทยานะครับ ไปที่ห้างไปเราจะไปทำกิจกรรมที่นั่น แล้วก็ไป ทำกิจกรรมที่หาดมีหาดอะไรนะ ที่หาดพัทยานะครับ เราไปดูว่ากิจกรรมเราจะน่าสนใจมากแค่ไหน ติดตามกันได้ครับ อ่าครับผมครับตอนนี้เราอยู่ที่ Royal Garden Plaza พัทยาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเราเราจะมาดูว่าคนแถวนี้เขารู้จักกลุ่มของพวกเราหรือเปล่า I am number four ว่า กลุ่มของพวกเราจะมีชื่อเสียงมากแค่ไหน เอาที่พี่คนนี้ดีกว่า สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ไม่ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อดอนครับ
ชื่อดอนนะครับ อ่า อ่า พี่รู้จัก I am number four ไหมครับ
อ๋อไอ้พวกกลุ่มเท่ๆเหรอ
อ๋อ กลุ่มที่เท่ๆหน้าตาดีๆใช่ไหมครับ
หน้าตาดีอ่ะ
อ๋อยอดเยี่ยมมากนะครับ นี่ก็เป็น ความ ดังกระหึ่มของกลุ่มเรา I am number four นะครับ ผู้นำที่ทุกๆคนตามหานะครับ อิชิตันนะครับ ใครเคยกินอิชิตันมั่ง Double Drink ครับ ตัวนี้เราเจอเขาที่พัทยาครับ เราจะสัมภาษณ์เขาว่าเขารู้จัก I am number four ไหมหรือเปล่าครับ ไปไปสัมภาษณ์เลยดีกว่า สวัสดีครับคุณตันครับ ไม่ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ คุณตันครับ คุณตันครับ อ่า คุณตันเขาคงจะไม่สะดวกคุยกับเรานะครับ เราไปหาคนอื่นดีกว่า ไปดีกว่าครับ
อ้าว เนี่ยเห็นขยะทำไมไม่ช่วยเก็บกันปะ
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคง
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระใหญ่นะครับ เราจะมานี่ครับดูเลยนี่ พระใหญ่สมชื่อจริงๆ วันนี้เราจะมาทำทำดีอะไรจิตจิตอาสาของเราพวกเราจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราตามไปเลย เราต้องมาเดินขึ้นบันไดกันก่อน
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยเลย ไม่เลย ไหวค่ะ สบายมาก ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย
กูบอกตรงๆกูเหนื่อย
กูเหนื่อย
ไอ้พวกนู้นแม่งสร้างภาพ
กูสองคน แม่งทางป่ะกูสองคนเนี่ยเหนื่อย
แต่กูยังรักในสิ่งนี้อยู่
เออยังรักในสิ่งที่ทำอยู่ เจอข้างบนครับ
ตอนนี้เที่ยงห้าสิบสามนาทีครับเราอยู่ตรง ที่สูงสุดของวัดเขาพระใหญ่นะครับนี่คือ หลวงพ่อนะครับพระใหญ่ของเรา ก็เราจะมากันนี้ครับกวาดทำความสะอาดตรงลาน อันนี้เป็นการช่วยในทางหนึ่งเพราะว่าใบไม้เนี่ยมันปลิวทุกวันเพราะข้างบนนี้มันลมแรงนะครับ
เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน
ไปดูกัน
คนช่างฝันเท่านั้นทำได้แต่ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้
ครับผมสำหรับที่หลังจากที่เรากวาดเนี่ยนะครับเนี่ยตั้งแต่ลานทุกอย่างครับข้างบนจนละมาถึงนี่เราก็กวาดกวาดจนเลี่ยมเลยนะครับแล้วนี้คือมี ลุงและป้าใจดีเขาจะเลี้ยงเลี้ยงน้ำเราด้วยนะครับ ว่าเป็นการตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็คือ คนไทยใจดีนะครับ น่าอยู่จริงๆครับ
น้ำเปล่าเดี๋ยวกินไม่หมดแล้วห้ามทิ้งนะ
เอากลับไปกินนู่นด้วย
น้ำน้ำใจงามจริงๆเราขอแค่น้ำเปล่าแต่มีผ้าเย็นมีโออิชิมีอะไรมาให้เราด้วยนะครับนี่ครับ
ถุงอยู่ไหนอะมัดมัดเนาะ
ผ้าเย็นในตู้เย็น
มีเยอะ เดี๋ยวถุงใส่ไปลูก
น้ำใจคนไทยนะครับ เห็นได้อย่างนี้ก็ชื่นใจน้ำท่วมอีกก็ได้ท่วมมาเลยครับน้ำใจคนไทยเยอะ อ่าครับผมตอนนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับเราอยู่ที่ปั๊มเจ็ตพัทยา นะครับปั๊มเจ็ตที่พัทยานะครับดูบรรยากาศเลยเรา เลยบ้านของเมย์ครับการการการระวีครับ เราจะมากินข้าวกันตรงนี้นะครับครับผม
กินนานแค่ไหนครับ
กิน น่าไม่รู้เหมือนกันนะครับกินไปเรื่อยๆนะครับกินเอาให้อิ่มนะครับแล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องติดตามชมครับผม ตอนนี้นะครับประมาณบ่ายสองโมงสิบห้าทีเราจะเดินทางโดยการโบกรถนะครับเป็นความบังเอิญเหลือเกินที่เราเจอกลุ่มสามนะครับ
ดูหน้า
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยสักนิด
ไม่เหนื่อย มีความเต็มใจ
เหนื่อยเลย
เหนื่อยมาก
โอ้ยอายนะ
ตอนนี้นะครับ สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีหลังจากที่เจอกับกลุ่มสามเมื่อกี้เราได้แยกมาโบกรถของเราเหมือนกันนะครับ นี่ครับกำลังโบกรถอยู่อยู่ที่ป้าย โรงพยาบาลสัตว์ เมืองชลบุรีนะครับไม่รู้ว่าจะมี คนไทยใจดีอีกหรือเปล่าที่จะมาช่วยเรานะครับ
มันอยู่ที่ว่าใครจะได้ก่อน
ตอนนี้นะครับเราเจอคนไทยใจดีแล้วไปนะครับเราจะขึ้นกระบะไปกันแล้วเฮ้ยไม่รู้กลุ่มสามได้หรือยัง มาไปแล้วครับ โอ้ ตอนนี้นะครับ เชฟโรเลตมันแรงมาก ขอบอกว่าแรงมาก เหมือนมันแกล้งเรานะครับแต่ก็มีน้ำใจอย่างดีที่มีน้ำใจนะครับเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดน้ำสี่ภาคใช่ไหมตลาดน้ำสี่ภาคกันนะครับ จะดูว่ามีกิจกรรมอะไรครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อท้องครับ
พี่ท็อปพี่ขอพูดว่า I am number four หน่อยพูดแล้วพูดแล้วในกล้อง
ช่วยสนุกครับ
เปล่าค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมตอนนี้สองโมงสามสิบหกนาทีนะครับหลังจากที่เมื่อกี้เราได้แว้นรถกันหัวกระเซิงจากเชฟโรเลตคันสีดำนะครับ ตอนนี้เราจะไป ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำสี่ภาคครับพัทยานี่ครับ อ่าตอนนี้เราจะไปดูเมนูพิเศษก็คือจระเข้ย่างครับ จระเข้ย่างจะเกี่ยวอะไรกับพวกเรานั้น เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผมเป็นไงบ้างไม้ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
ตลาดน้ำสี่ภาค
น้ำสี่ภาคตอนนี้เราอยู่ที่นี่ครับ เนื้อจระเข้ปิ้งไม้ละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับนี่ครับเป็นเป็นเป็นจระเข้ปิ้ง จระจระเข้แท้ๆเลยครับ และกิจกรรมที่ที่เราจะทำก็คือ เราจะมาช่วย ช่วยคุณคุณป้านี่ช่วยขายจระเข้นะครับทำเราจะมาเล่นยอดขายท่านกันอ่ะเรามาดู เด็ก
ยืนดิยืนยืน
สองคนนี้คือเด็กเชียร์จระเข้นะครับ
Very good. มาซิมเบิงแคปิง แซ่บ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 เจ้าบาเจ้าบา
Strawberry please. Alloy, alloy. Opa. Okay. I see. Okay, เอาไปเนี่ย Item pilih hijab pilih. Kapın bakalım. Banyak item. Alloy, alloy. Thank you, kapın ka. Oi. Okay, kapın.
ไป กินไอติมแล้วก็ชิมเนื้อจระเข้มาแล้วนะครับเรามาดูกิจกรรมต่อไปที่เรามาช่วยกันนะครับ มาช่วยเชิญชวนให้เขาบริจาคตลาดน้ำนะครับเพื่อให้มีตลาดน้ำให้ชนรุ่นหลังอีกต่อๆไปนะครับ ครับผมตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีใกล้จะจวนเวลาแล้วตอนนี้ เนื่องจากว่าเราเราเหมือนกับเราน่าจะนั่งรถแล้วเราเลยมานะครับ
เลยทางเข้า
เราเราเลยน่าจะทางเข้าแล้วนะครับ เราตอนนี้เราจำเป็นต้องที่จะเหมาสองแถวไปนะครับ แล้วของทุกอย่างเนี่ยครับทุกๆอย่างของเพื่อนนี่เราต้องไปแล้วเพราะว่าเตี่ยนนท์กลับมาแล้วนะครับมีธุระด่วนครับผม
เท่าไหร่อ่ะ
ครับเราอยู่ สองแถวสัตหีบนะครับบางคนอาจจะนั่งแต่ที่หนองมนนะครับนี่เป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งเพราะว่า เราจำเป็นต้องรีบไปแล้วเนื่องจากเราหลงทางนะครับ หลงตามที่เราเขียนไว้ในป้าย ตอนนี้ นอกนอกนอกจากถึงแล้วเราเราเลยอีกด้วยนะครับ คิดว่ากลุ่มเราน่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่มาถึงนะครับ ตอนนี้
กลุ่มแรกใช่ไหม
แทนที่เราจะเป็นกลุ่มแรกนะครับ เรามีรถแต่รถเราส่งไม่ไม่สุดนะครับรถเรามีธุระ
สมชื่อไง I am number
เรา I am number four ครับ
I am number four สโลแกนของเรา
เราเราต้องถึงอันดับเป็นเป็นอันดับที่สี่ตามตัวเลขของเรา
เราตั้งใจเราตั้งใจ
เราตั้งใจตอนนี้ number four ถึงบังกะโลเรียบร้อยแล้ว
แล้วตอนนี้เราจะไปกินแตงโม
เฮ้
เธอเห็นก็ฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มี
I am number four.
I am number four.
I'm number four.
I am number four.
I am number four.
I am number four.
ชีวิตก็มี
I am number four.
I am number four.
I am number four.
ด้วยกัน
ครับสำหรับเรามีเซอร์ไพรส์สำหรับเจรจาเลยนะครับเรามีคนที่แอบรักเจรจาอยู่มาจากเมืองนอกเลยนะครับจะเป็นยังไงเราไปดูเลยดีกว่า
ไลน์
ฉันไม่
อีมอนค่ะ
คือฉันสวยงาม
อีชานี
ตาตาสวย เดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง